สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมิถุน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับภาพรวมชีวิตของชาวมิถุนทั้งหลายเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ เอาล่ะชะตาชีวิตของคุณนั้นก็อาจจะมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะคะ ก็เอาเป็นว่าก่อนที่ดาวพุธดาวประจำตัวจะย้ายราศีนั้น ก็คือตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคม เอาล่ะจะเป็นจังหวะที่ตัวของคุณจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะคะถือว่าชาวมิถุนจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับกิจกรรมทางวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษา งานเอกสารสัญญาวิทยานิพนธ์หรือว่างานวิจัยนะคะอะไรแบบนี้จะเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะจะมีความก้าวหน้าความสำเร็จที่เด่นชัดและก็ถือว่าในหลายท่านเนาะชาวมิถุนช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำจะได้บุกเบิกในสิ่งใหม่ๆหรือว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์นะคะจะได้รับสิ่งของใหม่ๆข้าวของเครื่องใช้ใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ในวันที่ 16 ตุลาคมค่ะดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเอาล่ะนี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นเหตุเพศภัยเนาะที่ชาวมิถุนทั้งหลายจะต้องระมัดระวังตัวนะคะซึ่งก็จะเป็นเรื่องของบุตรบริวารนะคะใครที่มีลูกหลานนะคะมีเด็กเล็กในบ้านก็มีโอกาสที่จะป่วยไข้ไม่สบายนะคะก็อาจจะติดไข้หวัดติดไวรัสติดเชื้อ RSV มาจากเพื่อนในโรงเรียนก็ได้หรือถ้าหากตัวของคุณนั้นเป็นเจ้านายเนาะชาวมิถุนมีโอกาสนะคะที่ลูกน้องคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาจะหนีหายจะลาออกกระทันหันหรือว่าสร้างปัญหาความวุ่นวายให้เกิดกับคุณหรือเราจะแปลกันว่าคนที่อายุน้อยกว่านั้นจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณก็ได้นะคะ 17 ตุลาคมค่ะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะในราศีตุลส่งให้ชาวมิถุนนั้นมีเกณฑ์จะได้เข้าสังคมใหม่ๆนะคะจะได้พบเจอกับเพื่อนฝูงนะคะหรือบางครั้งบางคราวแปลว่าตัวของคุณจะได้เดินทางไปในสถานที่แปลกตานะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่านะคะเด็กกว่าเข้ามาตีสนิทนะคะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณและแม่หมอก็ขอให้ชาวมิถุนทั้งหลายนะคะมีสติอย่าได้ไว้ใจใครง่ายๆนะคะเพราะถือว่าคนเหล่านี้เป็นไปได้นะคะว่าจะหน้าใสใจเสือจะเข้ามาล่อลวงมาเอาผลประโยชน์จากคุณได้นะคะในวันที่ 19 ตุลาคมค่ะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จก็จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินก็แน่นอนนะคะว่าด้วยอิทธิพลของดวงดาวนั้นจะช่วยหนุนส่งให้ชาวมิถุนจะเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จในเรื่องของเงินทองรายได้และก็ผลประโยชน์นะคะในบางคนจะเป็นจังหวะที่จะหาเงินได้ง่ายจะหาเงินได้เยอะนะคะหรือว่าจะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าด้วยความที่ดาวหลายดวงตอนนี้ก็โคจรเสียอยู่จึงส่งผลให้ลาภผลที่ชาวมิถุนหามาได้ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาเบียดบังนะคะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากคุณอยู่เสมอนะคะและก็ปิดท้ายเนาะในวันที่ 24 ตุลาคมค่ะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าไปอยู่ในตำแหน่งอรินะคะและคำแนะนำที่แม่หมอมีให้กับชาวมิถุนก็คือ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้หากเป็นไปได้นะคะชาวมิถุนควรปิดวาจาพูดให้น้อยฟังให้เยอะนะคะและก็อย่าได้ไปแสดงความคิดเห็นใดๆนะคะในสังคมออนไลน์ในโลกโซเชียลเพราะมันมีโอกาสที่ทัวร์จะลงนะคะหรืออาจจะเกิดความขุ่นเคืองใจจากคนที่เห็นต่างนะคะจากคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคุณนะคะ ดวงการงานก็สำหรับดาวพฤหัสบดีค่ะในช่วงนี้ก็เริ่มที่จะโคจรถอยหลังแล้วเนาะดังนั้นในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานถือว่าระยะนี้ชาวมิถุนคะจะไม่ได้โดดเด่นอย่างที่คุณหวังและมันก็มีโอกาสค่ะในเรื่องของความล่าช้านะคะบางทีก็จะถูกเลื่อนโปรเจกต์เลื่อนโครงการออกไปและยิ่งในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้นะคะก็คือหลังวันที่ 24 ตุลาคมนั้นดาวพุธก็จะไปโคจรเสียหายเป็นอริกับดวงชะตาจึงถือว่าในช่วงปลายเดือนเนาะชาวมิถุนจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะยิ่งเวลาที่คุณจะต้องไปติดต่อไปประสานงานกับใครเนาะต้องคอยย้ำคอยตามจี้ตามแล้วตามอีกถึงจะมี feedback นะคะถึงจะมีผลตอบรับกลับมา และก็ยิ่งคุณมีดาวหลายดวงนะคะโคจรเสียหายอยู่ในราศีพิจิกนั้นก็แปลว่าชาวมิถุนคะช่วงนี้คุณจะต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะคะเพราะว่าจะมีคนที่คอยจ้องจับผิดคุณอยู่นะคะจะมีคนที่ทำตัวเป็นศัตรูกับคุณเอาล่ะปัญหาในเนื้องานอาจจะดูมีไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะชาวมิถุนแต่ว่าปัญหาเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณลำบากใจและใครที่อยากจะย้ายงานนะอยากจะลงทุนอะไรก็ตามช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีความเสี่ยงนะคะแล้วมันก็จะดูไม่ค่อยโอเคมีผลตอบรับที่ไม่ดีกับคุณในระยะนี้นะคะ ดวงการเงินถึงแม้ว่าดวงการงานของชาวมิถุนจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าแต่ว่าในเรื่องของการเงินนั้นกลับมีความโดดเด่นดวงดีอันเนื่องมาจากดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะดาวโชคลาภจะย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งการเงินของคุณนั่นก็แปลว่าเงินทองโชคลาภจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะเพียงแต่จะได้มากจะได้น้อยสักแค่ไหนนั้นตรงนี้ก็ขึ้นกับพื้นดวงของเจ้าชะตาหรือว่าดาวที่ตั้งรอรับอยู่ในราศีกรกฎด้วยนะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามค่ะชาวมิถุนแม่หมอมองว่าครึ่งเดือนจากนี้ไปการเงินการหารายได้ของคุณจะพลิกฟื้นดีขึ้นนะคะหลายคนก็จะมีช่องทางใหม่ๆนะคะหรือว่าจะมีลาภลอยเข้ามาแต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมค่ะว่าในตอนนี้ดาวศุกร์ก็จะไปโคจรอยู่ในตำแหน่งอริเนาะแปลว่ามีโอกาสที่เจ้าชะตาจะต้องเอาเงินที่มีไปแก้ไขปัญหาหรือจะแปลว่าอยู่ๆเนาะช่วงนี้คุณจะมีกิเลสครอบงำหัวใจจนเผลอช้อปปิ้งนะคะไปซื้อของเพื่อความผ่อนคลายนะคะเพื่อแก้ความเครียดที่มีในหัวใจและตรงนี้นี่แหละค่ะก็จะส่งผลให้กระเป๋าของคุณจะแบนจะแห้งเอาได้ในช่วงปลายเดือนนะคะ ดวงความรักก็แน่นอนค่ะว่าพอดาวความรักของเราโคจรถอยหลังนั้นจะส่งผลให้ในหลายท่านค่ะอยู่ๆคุณก็จะคิดถึงแต่แฟนเก่านะคะจะคิดถึงบรรยากาศเดิมๆและยิ่งในใครที่เพิ่งจะเลิกรากันมาก็ถือว่าช่วงนี้คุณจะยัง move on ไม่ได้นะคะจิตใจจะยังมีความเปราะบางแต่ว่าในคู่ไหนที่ยังไม่ได้เลิกกันนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันจะมีปากเสียงกันได้ค่อนข้างบ่อยนะคะและในบางคนนะคะอารมณ์ความรู้สึกแฟนของคุณจะมีความสวิงนะคะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายจนตัวคุณจะปรับตัวไม่ค่อยทันและใครที่ยังโสดเนาะในช่วงนี้แม่หมอขอแนะนำว่ารอให้ดาวศุกร์ย้ายราศีก่อนจะดีกว่านะคะเพราะถ้าหากคุณไปรักใครชอบใครในช่วงนี้ก็นับว่าเปอร์เซ็นต์ความสมหวังจะต่ำค่ะคุณมีโอกาสจะผิดหวังมากกว่าที่จะสมหวังมีความสุขในความรักนะคะ ดวงสุขภาพ เอาล่ะในใครนะคะที่จะต้องเดินทางจะต้องใช้รถใช้ถนนอยู่บ่อยๆช่วงนี้ แม่หมอขอให้คุณจงระวังอุบัติเหตุกันไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครเนาะที่คุณได้เดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลไปในสถานที่มันแออัดมีคนเยอะๆ ก็มีโอกาสจะติดไข้ติดหวัดติดโควิดกลับมาเป็นของแถม และด้วยเพราะอากาศในช่วงนี้ที่กำลังจะเปลี่ยนจากฤดูฝนกลายเป็นฤดูหนาวเนาะ ในหลายคนก็มีโอกาสที่โรคภูมิแพ้จะถามหานะคะ โดยเฉพาะประเด็นที่คุณจะไปแพ้อากาศหรือว่าแพ้ฝุ่นก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ปี 2567 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม 563 Channel ค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ